ครับ สวัสดีนะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานพี่น้อง สร้างตำนานอีกแล้วพี่น้อง บ่าวอีสานกับต่อเต้ย เหี่ยแตกซาซาแล้ว
มันเป็นจั่งใด
มันเป็นยังไงเต้ย มันเป็นยังไง
เบิ่งจักมันเป็นหยังนี่แม่
มันเนี่ยแหมพี่น้อง คือจั่งฮอยคนกรีดเลยเนาะครับผมเนาะ เนี่ย เหมือนรอยคนกรีดเลย โอ้ ความช่วยเหลือมาแล้วครับ รายแรก <laughs> ก็พยายามกันอยู่นี่ บ่แม่นเครื่องชั่วโมงแล้วบ่
โอ้ย ไปนำเขา
กะ ว้าว คนละทาง คนละทาง คนละทางเนี่ย โอ้ เนาะครับผมเนาะ ความช่วยเหลือมา คนแรกพี่น้อง นั่นก็คือแองจี้นะครับผมเนาะ เพราะว่าสะแลงตัวนี้พี่น้อง มันเป็นตัวของมันแหมพี่น้อง แล้วก็เหล็กตัวที่หมุนแหมพี่น้อง มันก็มันเป็นน็อต ก็เป็นน็อตที่หลุยแล้วแหมพี่น้อง พยายามคุมกันหมุน มันก็หลุยปุ๊ด หลุยปุ๊ด หลุยปุ๊ด ยิ่งแบบว่าพยายามที่จะยกรถขึ้นเนาะครับผมเนาะ มันยิ่งมีแรงดันพี่น้อง มันหมุนบ่ได้เนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็เลยต้องโทรหาสะแลงเนาะครับผมเนาะ ที่จะยกได้เนาะครับผม ตอนนี้ โอ้ย แองจี้มาแล้ว
นางเอกขี่ม้าขาว
นางเอกขี่ม้าขาวมาซอยพี่น้อง นางเอกขี่ม้าขาวมาช่วยแล้ว โชคดีนางเอกไปเล่นใหม่ ว่าเด็กกลับ
น่าเกลียด น่าเกลียด
หยอกหยอก
แต่
มันเป็นคือจั่งฮอยกรีดเลย
บ่ ตอน
มันเหยียบยัง มันเหยียบข้างๆ ได้อยู่ติ เหยียบจังซี่
อยู่ฝั่งคนขับ
สงสัยต่อเต้ยไปจีบผู้สาวมั่วพี่น้อง บอกแล้วอย่าไปแนม พี่น้อง ครับผมเนาะ เดี๋ยวซอยงานก่อนแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้อ เอ้ย แล้วย้อนแองจี้อีหลีล่ะพี่น้อง
นางเอกขี่รถขาวอย่างเงี้ย
นางเอกขี่รถขาวไม่หลีพี่น้อง คุ้มขันน็อตขันผิดทางพี่น้องขันออกมือนึงนี่ ขันให้มันแน่นกว่าเก่า เปิดมันเป็นคือบ่ออก แองจี้มาเฮ็ดจังออก
ช่างบอม
โอ้ยหนอ
เนี่ยช่างบอม
ศพที่ฉันเรียนสร้างมาเด้อ
สมกับแองจี้เลี้ยงสร้างมาว่าซั่นพี่น้อง
เรียนสู่สร้างเด้ สร้างไฟสร้างยนต์ สร้างเสริมสวย สวัสดีค่ะ
โน
ขึ้นจอดค่ะ เกิดอะไรขึ้น
ฮัลโหลฮัลโหล
เกิดอะไรขึ้น
ออกจากงานบ้านหน่อยนึงยางแตกละ
ได้ละปะ
ได้แล้วได้แล้วแองกี่มาก เองไม่เกี่ยวไม่ได้เอง ฮะ ตัวหาเจ้าตัดสายไหมมีอย่างอะไรอยู่ เป็นอย่างอะไร
เอาได้ปะ
โอเค น้ำถังมีอยู่3 ขวดบอก
ก็ยางแตก มาเร็วมาวังหัน
เร็ว บ่ มาก็คงจะออกตัวแหม คงจะออกตัวนำก้นมาก็ตึกกักตึกกักตึกกักมันคือเป็นจังซี่ว่าซั่นเลยจอดเบิ่ง
ห้อยมันคือห้อยกรีดให้มอง
แม่นห้อยคือจั่งห้อยคนกรีดเลย
แต่ว่ามันแตกคือมันแตกตรงฉันก็งงแหละ
เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนยางมันจะเข้า
ต่อเต้ยไปแนมผู้สาวผู้ใดบูเขาเขมิ้นเขาเจ้ามากรีดยาง
ก็เตยถ้าเป็นแน่ผู้สาวเขาบอก
อ้าวแล้วมันไปจังไดเลย
แล้วมันออกจั่งใด
ใส่อ่ะ
แม่มัน
อ๋อเหมือนเราบอก
เอาเมื่อไหร่ ต้องเอา ห่วงนั่น
มันขึ้นสูตรบ่นี่
ก็จะแล้วย้อน
เขาใส่อย่างนี้ เขาใส่ด้านนี้เข้า
เตย
ใส่อย่างไรใส่ย่างว่าเป็น
เตย
ไม่สั่งไง
ใส่ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อย
แล้วย้อนแองจี้อีหลีพี่น้องเอ้ย
แต่ละก็ถึง
แม่นบ่เกอีกแม่นอีกฝั่งนึง
อ๋อ อ๋อ
ใจฝั่งนู้น
เออแมนอยู่ สอรี่ค่ะใส่ผิดด้าน แม่นบอก
นี่ล่ะถูกต้อง คุณเด้
เออ
เขาเจ้าเฮ็ดแล้วแล้วเก่งคักขนาด
<laughs> ยางมันน้อยๆเนาะ
หน่อย
คือยางอะไรรถ แต่ว่ายางอะไรรถกระบะใหญ่กว่าล้อจริงเด้
แล้ว
เอออย่างอะไรอันนี้ขึ้นหน่อยแท้ เต้ยมันสิรับน้ำหนักเขาได้ปะล่ะ
คนละฟังคนละฟัง
ได้อยู่ คนละฝั่ง
ว่าแต่มันหงึดแบบอันนี้แหมคันมันฟังคุณก็บ่เป็นหยังเดะ
ฟังฝุ่นมันเป็นจัง
คันฟังคุณยังสงสัยอยู่เดะ
เจ้ยเต้ย
แต่มันแตก
แล้วมันแตกฟังซ้ายอะ
ถ้ามันแตกฟังฝุ่นนี่เถือก
แต่มันแตกฟังพุ่นเนี่ยสงสัยแล้วเด้
เออ เถือก
บ่สงสัย
เอาบ่
เออวันนั้นตั้งใจของคุณบ่สงสัย
แต่นี่มันแตกฝั่งนี้ติฝั่งขวา
โชคดีที่มันแตกฟังนี่พี่น้องเอ้ยคันมันแตกฟังฝุ่นนี่ตกเป็นจำเด้ออีกละข่อย
ประเด็นคือมันเป็นฟังขวา
เด้อพี่น้อง11เด้อซื้อเอา
อัน
เดี๋ยวคานให้หมดก่อนอย่าเพิ่งขันแน่น อย่าเพิ่งขันแน่นค่ะ
ห้องกล้องแองจีคือแกล้งแท้
มันมีโหมดกลางคืนไง
เนี่ย บ่ได้แองจี้มื้อนี้บ่ได้กลับบ้านนะครับพี่น้องเอ้ย
นอนอยู่นี่แหละเฮา
นอนจอนอยู่นี่ล่ะ
ตอนนั้นขนาดว่าเขายกขึ้นแห้ง
บ่ได้ขี่ออกมาจากหม้องจอดรถมันก็ยังดีๆอยู่แหม
เออเขาจอด
แล้วก็มาตีกันแล้วก็ ยิงไปนั่นแล้วก็ตี วนกลับมา แล้วก็มาจอดรถท่ารถอันตู้ตรงบักโดดเนาะ พอขี่ออกมากึก
แต่ว่าแตกโดนแล้วบ่นี่
บ่ตอนขี่ออกมา
บ่ตอนขี่ออกมาจากหม้องจอดรถแหม
น่าจะสิมีลมอยู่
ก็ปกติอยู่นะแบบยังเหมือนอัน บ่ได้จอดหน้าโรงพักแป๊บเดียว
พอแล้วล่ะ แน่นมาก มันมันกิ่ว
Thank you, thank you.
โอ้ย ขอบคุณนางเอกขี่ม้าขาวนะครับผมเนาะ มาช่วยชีวิต ต่อเต้ยกับบ่าวอีสานในท่านช่วงที่พอดีพี่น้อง
ไปอยู่กัน
เอาทีมเลือดสีแรงตัวนี้
มันเป็นแบบใด
มันเป็นแบบหมุนแหม
อ๋อมันเป็นแบบหมูมันก็เมื่อยดีอะค่ะ
เป็นแบบหมุนแล้วมันไปเจอแห้งเจอน้ำหนักรถไปนี่มันหมุนบ่ไปไปนี่
บ่แล้วมันเป็น มันบ่แม่นตัวของมันเองนะ มันบ่ไปเลย
อ้าว
กินเบียร์
โอ้ยเฮีย
กินเบียร์
กิน
ยุคคุณนะ
เอออยู่สายอยู่บ้านบ่
ที่บ้าน ที่บ้านแม่น
ขอบคุณแองจี้มากๆ
ไปบ่
เจ้าหน้าที่เราบ่า
ครับผม 6 นาที
อีกก่อน
เอาอีกก่อน
ขอบคุณนะ
เฮ้
ยิงถึงแล้วบึน
บ่มีแองจี้บ่ได้กลับบ้านแน่มื้อนี้
ผมมีอย่างกี่วันไหนกลับบ้านเนี่ย ครับงานนี้ต้องขอบคุณเจงนะครับ
พี่น้องเอ้ยผู้ชายสองคนเปลี่ยนยางรถบ่เปลี่ยนจักคน บ่ช่างก็บ่เคยเปลี่ยนก็ต้องยอมรับเนาะครับผมเนาะ จบ เรียนแต่ช่างไฟมาพี่น้อง ช่างยนต์ บ่ยุ่งเกี่ยวบ่หยังเลยพี่น้องขับรถก็ยังได้เปลี่ยนอยู่เนาะครับผมเนาะ ก็เลย แต่ว่าต่อไปต้องศึกษาไว้แล้ว ต้องไปซื้อแม่แรงใหม่ไว้ ใช่
ขอไปสืบแม่แรงแบบโยก
ซื้อแรงแบบโยก โยกโยกให้มันหลุดโลก
มาค่ะ
ขอบคุณแองจี้มากๆนะครับผม
มาค่ะพี่น้องโอ้ย วันนี้เราเป็นนางเอกค่ะช่วยผู้ชายเปลี่ยนยางค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
โอ้
นางเอกขี่รถขาวมาครับวันนี้
ย
ขอบคุณมากๆครับ
โอเคค่ะพี่น้องนี่เดี๋ยวทะเบียนรถพยาซื้อเลข
ปล่อยว่ามา
อุ้ยคือของฉันเลยอ่ะเต้ย
คือกันวะ
มันสับกัน
บ่ ปล่อยว่ามาเด็ดๆปล่อยว่ามาเด็ดๆ
ฮะ เนาะ
มาเถี่ยๆ
อุ้ยทะเบียนรถคือกันเลยเด็กพี่น้องแต่ว่าเลขมันสับกันเลขมันเปลี่ยนตัวเลขก็คือ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ ครับเดี๋ยวขอเดินทางกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะพบกันใหม่นะครับผมเนาะ พบกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับผม